สบายดีเด้อพี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องเจสีลีโอเด้อ เราก็จะมา
หกชาจ้าพี่น้อง
เราก็จะมาเอาใบข้าวที่ตัด
สวัสดีเด้อทุกคน
ใส่กระสอบไปให้ สัตว์เลี้ยง
จะเอาน้ำไม้มาแล้วฮะก็จะมาฮุบหางเข่าไว้สักก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพญาราชเพิ่นมาตัดเข่าเพิ่นให้ไว้ให้งัว มันบ่ย้อนบ่ ไม่ย้อน
อืม ย้อนแสงอะ
ต่อไปนะคะ ทำงานหุบหญ้าจ้าพนักงานหุบหญ้าสาวเลี้ยงวัว
เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่
ว่ากระถือเลขแล้วพี่น้องคันจังสิ คันจังสิบ่ได้ตัดหญ้าเนาะ ตัดใบข้าวในราคามือละให้ ให้งัวกิน เพราะว่าบัดเวลานะมันเพิ่นว่า มันจังใบบ่หลายยามมัน ยามเฮาตัดเนาะ
บ่ฮู้ รถที่เหยียบเขาแล้ว
เพราะว่า ยามเกี่ยวกับแทบสิบ่ได้เกี่ยวได้นี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ละปีเฮามีแต่เอาใส่เครื่องตัดเอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอา
ตัด ตัดใบออกให้สิก้อใหญ่เลย
จะได้รวงใหญ่แต่ว่า ก็จะตัดง่าย โอ้โห หนาขนาดเลยนะข้าวปีนี้ ข้าวปีนี้น่าจะได้ผลผลิตเยอะกว่าทุกปีเลยพี่น้อง มาแกะมา แกะไป แกะเอาสองสอบเลยนะ แกะตามคัน แมงอันนี้เธอนะ แมงอันนี้มันมาส้มเธอแมงอย่างเธอแมงล็อกแรกเธอนะ แมงล็อกแรก หลายบาทกับหลายเอิญ บ้านเจซีเอิญแมงน้ำมั่ว บ้านลิว เอิญแมงล็อกแรก <laughs> นักตุยหัวว่าสันแมงอะไรว่าแมงล็อกแรก มันบินไปแล้วมันล็อกนะมัน มันซิกแซกเหรอ เหยียบลงรถ อ่า ตัดหรือว่าเมื่อเช้านี่ เสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่นะคะคุณก็จะคันคายนะคะคุณโอ
ปัญญาบ่
ไม่สวย
จ้าบ่ว่า
บ้า บ้า ตัง ตัง เลิกกันบ่พอสองชั่วโมง มีกันอีกแล้ว ผู้ใดก็เปลี่ยนคือกันอยู่บ่พี่น้อง ฮะให้คอยถามหน่อยเถอะ ชีวิตคู่เนี่ยมันคือแบบ เพื่อสีอันนี้นะมันคือใส่ชีวิตกันยากแต่เนาะ พีดกัน เอวกัน ผู้ใดก็เป็นคือกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ถ้าสิใส่ชีวิตแนวใดมันจังสิบ่ผิดกัน หึ ถ้าสิตกลงกันแนวใดฮะจังสิบ่ผิดกัน เธอต้องทำ
สิตกลงจั่งใดปัญญาอ่อน
เธอต้องทำการบ้านคู่มือ เธอต้องทำการบ้านคู่มือเฮาก็สิบ่ผิดกัน อืม ควรฮู้ เวียกบ้านบ่เฮ็ดมันก็ผิดกันแหละ คันบ่เฮ็ดเวียกกลางคืนแหละเฮ็ดเวียกกลางเว้น เข้าใจบ่
ผิดกันแล้วก็สีกันแล้วก็ดีคือเก่า
บ้า พูดแหละ ลากไป ให้มันหมด
พอแล้วบ่มันบ่มีประโยชน์ มันเต็ม
บ้าไปห้องเธอน่ะยังรวมๆดูผุ่นนั่งอีกสอบหนึ่ง พอดีนี่หมดอีกสองกล่องมันก็พอดีลากไปเลยจ้า แข็งแรงหน่อยหนู ยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะโอ้สำนี่มันหาบอารมณ์นะเอ้าป้าไปตีละ กล่องนี้ก่อน ยัดลงเลย เพื่อสิเป็นครอบเป็นครัวพี่น้องเอ้ยชีวิตบ่ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย เพื่อสิผ่าน ฝ่าอุปสรรคนานา เพื่อสิใส่ใส่คำว่าผัวเมีย เราต้องใช้เวลาเท่าใดเข้าไปใกล้ ฉันบ่ตายสิบ่ไป จากกัน มอบหัวใจ กันไปแล้ว มันยังรวมอยู่ของเธอ ผู้ขาด โอ้ได้กุ้มมากินสามมื้อพวกพี่น้องเลย ให้เดียว ให้เดียวกุ้มสามมื้อนะคะ ตัวหนาใส่หันให้มันเบิดเข้า พวกหันเลยเหรอ เดี๋ยวเขาสิใส่นี่ให้มันเบิด งัวกระท้องเบ่งอึ้งลึงอิงลิงอยู่อิ่มแห้ง อิ่มแห้งจ้า ที่จะ คันใส่กระสอบไว้คันบ่ได้กินแล้วก็แดกเหลืองแหละ เหลืองเหลือง พอดีสามกระสอบเลยจ้ะ สะอ่อน สะอ่อนข้าวหน้าว่านปีนี้ ของข้าวหน้าว่านปีนี้ของไผ่ก็งามพี่น้อง แต่สังเกตข้าวหน้าดำนี่เป็นใบอัน ใบแบบแหมๆนะ เพี้ยเหรอ เพี้ยเขา ขายแยกอยู่เด้อ แต่สิ่งอยากเข้ามาเสิร์ฟ แล้วมันนี่คือมันมือเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง ตกกับพอดีทางเปื้อนซื่อๆดอก อืม ได้อยู่นะคะ ใส่สอบไว้ครับ ใส่เทียงไว้ เดี๋ยวฝึกฝนแล้วก็สิบ่อยากกิน มันเปียก ไม่ที่ตีนเจ้านะ โอเค แบกไปจ้ะ ขึ้นไว้เทียงโลด ขึ้นไว้เทียงโลด พอสิลากเอาตอนนี้ หัวใจ ให้กันไปแล้ว สิบอกแคล้วจากกัน ฝากฟังฝัน สิมีกันเพียงผัวเมีย โอ้มื้อนี้แบบถือเลขค่ะ อ้าว สับ พวกนางถือเลขท่องอึ้งลึงอิงลิงอยู่พุ่น โอ้โห อีกกระสอบหนึ่งอ้าย กระสอบหนึ่งอ้าย เร็วๆจ้า โอ้ ได้ย้อนได้มื้อนี้เสียรางวัลอยู่ดอก รางวัลปลอบใจ น้ำกระ น้ำกระท่อม น้ำกระท่อมหนึ่งขวด นางบอกออกแล้ว นางออกแล้วค่ะ ออกกันซื้อ <laughs> ที่ออกนี่คือออกกันซื้อ ตอนนี้สามโมงสิสี่โมงแล้วพี่น้อง จะแม่นั่งอามุมไก่เด้ อืม เอามุมใกล้ๆหน่อย ช่องใหม่ก็ไม่กระเพื่อบกระเพรียบเลย อย่างนี้ต้องสายมูแล้วแหละ เอฟ ซี บอก <laughs> จะไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนเด้พี่ดอกเอ้ย พี่เอามาไกลๆทั้งงอกพี่เถอะย่อขึ้นทั้ง พี่ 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 พี่นะ โอ้ย มันจะได้ไม่เปียก หุ่นข้างนี้ก็เต็มนะ เต็มนะคะ ไปแล้วเฮาก็สิมาหาต้มหน่อไม้กินแลงกันนะพี่น้อง อันนี้งัวเถิกพญารัตสองตัว อยู่พี่อีก อยู่พี่อีก ใส่อันผ้าแยงไว้ พอมื้ออื่นจังเกณฑ์ เดี๋ยวสิเขาผูกใส่คอกไว้มื้อแลงยันฝนตกมื้อนี้ อิ่มละค่ะ อึงลึงอิงลิง อ่ะ อำลาพาจากก่อนละค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายไปลงไปหาหน่อไม้แล้วก็ขึ้นมาฮุบเข่าพญารัตตัดนี่ละจ้า จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องไมเจซีรีโอนำในเด้อพี่น้อง ติดตามมืออื่นกันแล้วกันเด้อค่ะสำบายดี
บายดีนะคะ
สิไปผูกงัวซะก่อนอ่ะถือเอาเจ้า